สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะกลับมาซ้ำกันอีกครับหมายนี้ ห้อยหนูแลนอยู่ในป่านี่ บ่วงเขาเอาไปท่านถอด เดี๋ยวพี่น้องห้อยแลนเต็มเลย แลนเข้าไปในป่านี่ เพีย เพียครับผม ห้อยใหม่ๆเลยครับ มึงครับผม ทางงามๆ ถือไปสองแต้มครับหรือสอง จัดเลยปูเผา ของเรา แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มันตาย ลืมน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอ๊ะ เป็นเอามาบนอนนี่ อย่าลืมอยู่เด้อ ใส่ตะปูซื่อๆมันสิเข่าบ่เนี่ย ที่มันลืมไว้รถเนาะ เดี๋ยวไปเมืองกันพี่น้อง อย่ามันลืมไว้รถอยู่ ว่ามันหยิบมาอยู่ดิ โอ้ยลืมแหละครับผม ไม่ได้เอามาครับ ปูเผาซื่อๆบ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ น้ำยาปรับผ้านุ่มบ่มี ใส่มันปูเผาเพียวๆเนี่ย วานเขาฉีดไปแล้ว นี่ลองบ่ฉีดมึง บ่วงก็ดิเพิ่มใส่เพิ่มอีก มันมีขวยอีกเด้พี่น้องเนี่ยหัน เหี้ยทางมันน่ะ ทางมันแล่นน่ะ ห้อยมันกัดหญ้าใหม่ๆเลยเมื่อคืนนี่เลย ช่วยเรียนไปป้องไหนเนี่ย ไปขอใส่กันพี่น้อง ในนี่ละในอุ้มนี่ละ ห้อยแลนเต็มเลยพี่น้อง ดักปูเผาล้วนๆว่าขีดดาวนี่ เพราะว่าลืม เป็นกระปูที่ มันตายครับ ไปขุดมากินนั่นแหละ ผมก็เรียกเอาตัวตายแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เผาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เผาบ่ดีปานใดดอก บ่คือปูเป็น แต่มันเขาก็เขาดอก หลังสุดท้ายครับ ใช้ประมาณเจ็ดแปดหลัง บ่วงอีกบ่ต้องห่วงหลายบ่วง ใช้เพิ่มไปอีกบ่วง ทางแดนออกมา งามงามพี่น้องบอกเลย นี่มันอยู่ส่วนมากมันจะอยู่ได้นี่ เนี่ย มองมันเรียนตัวนี้ อุ้ยมันเรียนออกมาพี่พร้อมตัวนี้ น้อง นี่หมอกหนึ่งมันเรียนออกมา ไปทางไหน โอ้เรียนมาพี่ ออกไปหัน ดักอีกบ่นอ ก็เหมือนหลายแล้วกับปูโอ้พี่ โอ้มันมีทางมาอีกพี่ ทางห่างๆโอ้พี่ทาง บืดเลย อืม ใส่บ่วงเอาดอกพี่น้อง เสียบเข่าสองบ่บุ เดี๋ยวกลับอีกใส่อีกหลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวกันมือเศร้าคนละ ขอใส่บ่วงกันใส่ทางมันแลนนี่ แลนห่างๆ เอามันแลน ใส่บ่วงลองเบิ่ง เดี๋ยวใส่กลับมาใส่บ่วง สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้า โอ้ขี้ฝุ่นไง ไงครับทางขีดินทราย หายใจบอก มาพี่น้อง มาลุ้นกันครับผม ลุยต่อไม้นี้ ใส่เนี่ยกับดักเข้า หึ ที่ว่างกับดักบ่เห็น หลอนเจ้าของอีกแล้ว ตัวแต่เจ้าของพี่น้อง เฮ้เฮ้ บ่เอา บ่เลียน สิบ กับดัก ถึงบ่วงครับ เฮ้เฮ้ ไม่เอา โอ้ยจะไม่บ่เอาเนาะมาเนี่ย มองงามๆไหมมันจะถือคักบ่ถือครับผม ไอ้ยา บ่ได้ขีดน้ำหอม บ่เข้าอีหลีบ่ ปูมีตัวงาม เอาทิ่มหมดละ เฮ้เอ้ยบ่เข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสั่นต่อต่อกัน เอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะ กับปูตัวใหญ่ๆเสียถิ่มไปซื่อๆ ไม่โดน เลย สักตัว บ่เข้าจักหลัง เอ้ย มาสร้างว่าแต่ละ พี่น้อง บ่วงเราเป็นอย่างไร บ่วงกับว่าแลนหนูเมดดิ นี่ครับบ่วง ไอ้ยะมันมีห้อยแลน ไม่ค่อยเจ็บบ่วง เฮ้ย หลังนี้คือมีห้อยพานอยู่ครับนี่ คือบ่ถือก หลังนี้เพิ่นบ่พาน นี่ครับผมโอ้ยหนูน้อยหนูเล็กหนูน้อย หนึ่งแต้มไม่อยากท่ายหนูถือบ่วงมาไหนติดเหลืองพี่น้อง <laughs> นะครับผม เดี๋ยวขอจัดการกัน หนึ่งแต้มครับตัวสวยอยู่ โอ้ยหนึ่งแต้มเล็กๆ เก็บไป <laughs> เออ ไม่ได้บ่วงก็ยัง ดีพี่น้อง บ่ผ่าน บ่ผ่าน อืม งามงามมันคือบ่ผ่านหน่อย อืมคือมุนเด้ เอา บ่วงสองหลังคือมาอยู่น้ำกันเนาะบาทนี่ เฮ้ย มุนปุ้ยครับพี่น้อง เอาเป็นสิ เอา บ่วงสองหลังคือมาอยู่น้ำกัน ผู้ใดมาเฮ็ดบ่วงผม ไอ้ยะ เป็นสี่ครับ ใส่ไว้คู่กันล่ะมันคือว่าคือเป็นสี่ โอ้ เป็นหยังแต่ละมือ <laughs> กลับมันบ่เข้าเลยครับพี่น้อง บ่ได้ขีดน้ำยา เลยหนูน้อยตัวเดียวนี่บ่ หลังนึงอยู่นี่ บ่โดนอีหลีอะ บ่เอาอีหลีครับ อ้าย หนึ่งแต้มมาตรฐาน หนึ่งแต้มมาตรฐานอีหลีตัวนี้ บ่เอาครับ กับดักบ่เข้าจักหลังเลยพี่น้องเหยื่อปูบักอย่างงาม นี่ ต้องหาเหยื่อใหม่มาใส่ หลังหนึ่งรีบว่าง เฮ้เฮ้ ทางแดงงามๆไหม ไปย่างหาเราเอาบ่วงกันครับบาดนี้ ไปสรุปผลงานกันพี่น้อง บ่วงไปกองกันอยู่ กลับเมื่อหรอ หนูหน่อยตัวเดียว ไปพี่น้อง สรุปผลงานกันแต้มเดียวกัน มาตรฐานเฮาล่ะครับผมน้อยๆ ถ้าอยากหัวครับพี่น้อง มึงครับผม <laughs> แต้มเดียวขอรอถึกบ่วง สิเดี๋ยวมาหาสั้นต่อเอาล่ะไม้นี่ แต่ว่าบ่วงสองหลังไปอยู่น้ำกันแดงเลยวันนี้บ่ฮู้ครับ คนถอดออกบ่ เดี๋ยวเอาหนูเข้าไปกินแล้ว <laughs> นี่ดีละ หาอยู่หากินมีหมานมือบ่หมานครับผม แต่ว่าก็ไม่พลาดนะจ๊ะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็นับหนึ่งเหมือนเดิม หนึ่งแต้มมาตรฐาน ไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เขามาติดตามเลยกะ เขาไม่กำลังใจได้พี่น้องเด้อฝากไว้ในช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาไปไม้ไหม จงไม้นี่ไว้จะมาสั่นตอกงี้ก่อน สวยละ หนึ่งแต้มเล็กๆโอ้ยเสียปูไปสิบตัว ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับ